นี้เรามา test 4 นิ้วบาง 2 มิลนะครับ KTX นะครับ กับชิ้นงานให้พี่ช่างลองทดสอบให้ โอ้โห อันนี้เสียงเพราะเลย โอ้โห เป็นไงพี่ คมไหม
นิ่ม
ดูชิ้นงานดูละเอียดด้วยเนาะ ดูความละเอียดทรายความคมของมัน ดูใบนะครับพี่ช่างก็ยังเหลือเยอะแทบจะไม่กระเทาะไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น การใช้ตอนที่กดเข้าไปเนี่ยคือมันกินเนื้อเลยทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เราไม่ต้องกดแรงเลยมันลงของมันเอง
ลงของมันเองเนาะแล้วก็ความนุ่มมือไม่มีกระเด้งกระสะท้าน
ใช่
นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะตัวนี้เนาะ โอเค
จับเจียร์มือเดียวได้
อะไรนะ
จับเจียร์มือเดียวได้ไม่เด้ง
อันไหนนะพี่ช่างบอกเจียมือเดียวได้เลยนะ ว่า โอ้เยี่ยมเลยครับวันนี้ขอบคุณร้านสมบูรณ์ทรัพย์เข้าพักด้วยนะครับที่ให้โอกาสเรามาเทสนั่นแน่